มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเท ตีนเสานะครับเท พรุ่งนี้เราก็จะเทเสา ก็จะเป็นการเสร็จ พรุ่งนี้คือเสร็จเทเสาเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับผม ตอนนี้ควันหลายก็ จะเทปูนนะครับต่อหม้อนะครับ หรือว่าเทรีน ตอนนี้รถแม็กรถ ซีแพคก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ รอนายช่างอยู่นะครับ นี่ถอยเข้ามาเลย ตอนนี้ก็ยังรอนายช่างจัดที่จัดทางนะครับ โอ้โอ ตอนนี้ก็ จะเข้ามาเทแล้วนะครับ โอเค รอเทลงหลุมนะครับผม หลุมแรกนะครับผมหลุมแรกหลุมแรกที่ ซีแพคเข้ามา ถอยมาด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เท เสา เทแค่ ตีนเสานะครับหรือว่าเทรีนนั่นเองนะครับ เทรีนแล้วก็เราก็จะเอา ไปเช่าเสาเข้ามานะครับ เช่าแบบเสามาแล้วก็จะเทแบบ จะเทตามแบบเสาอีกทีหนึ่งเหมือนควันบ้าน ทางไงบ้านพายภูผานะครับผม มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เราจะเท ตีนเสานะครับเท รีน สามสิบเซนนะครับผม
เขียนลงแม่ นะจี เขียนเหมือนที่แรกบอก
หลุมแรกนะครับ อ่า หลุมแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีก เหลืออีก อ่า ห้าเสานะครับหลุมหลุมแรก ผ่านไปเหลืออีกห้าหลุมนะครับ ต่อไปก็เป็นหลุมที่สองนะครับหลุมที่สอง ครับ ก็เราจะเทแค่ ตีนเสานะครับ เทแค่ตีนเสานะครับ เทแค่ตีนเสาลงไปนะครับ นี่ลงอีกนิดนึงครับ ตอนนี้เราก็สั่ง ซีแพค มาสองคิวนะครับ สองคิว ก็ ให้ช่าง กะประมาณเราครับประเมินด้วยครับ น่าจะพอดีนะครับเพราะว่าช่างเคยทำงานมา หลายปีแล้ว อ่า ตอนนี้ก็เป็นหลุมที่สามนะครับหลุมที่สาม หลุมที่สาม เสาที่สี่เริ่มต้นแล้วนะครับ หลุมที่สี่นะครับ เหลืออีกแค่สองหลุมเท่านั้นนะครับก็ วันนี้ก็ลงแค่ วันนี้ก็ลงแค่อ่าเทลีนนะครับเทตีนเสาเท่านั้นนะครับ แบบเสาของเราก็ยังไม่ทันได้ไปเช่ามานะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะได้ไป เอาแบบเสามานะครับแบบ เช่าแบบเสามาแล้วเราก็จะเข้าแบบพรุ่งนี้เราก็จะเทอีกนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเทเสา ก็จะเป็นการเสร็จ พรุ่งนี้คือเสร็จเทเสาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดม รอชมนะครับผม
มันออกยากเนาะ
หลุมห้านะครับต่อไปก็หลุมห้านะครับผมหลุมห้า หลุมที่ห้าเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกหลุมเดียวนะครับ
เติมน้ำนี้ว่านะลูก เติมน้ำนี้
โอ้โหหลุมนี้น้ำเยอะนะครับ ลึกมากนะครับ มาตรฐานเลยนะครับผม มาตรฐานเลย มาตรฐานมากๆ
สามสิบเซน
นี่ก็เป็นเสาสุดท้ายแล้วนะครับผมเสาสุดท้ายแล้วนะครับ
ลงกับการว่า แต่ถ้ามีมาที่ว่าอาบเนาะ
ครับตอนนี้ก็เท เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาเทเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเทเสาเอ่อเทตีนเสานะครับ เทตอหม้อนะครับ แต่ก็ยังเสาของเราก็ยังไม่ได้เทอยู่นะครับผมเทเทแค่ตีนเสาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะเอาไว้เข้าแบบ ขึ้นมาอีกนึง นะครับเข้าแบบขึ้นมาอีกนะครับเพื่อจะให้พ้นดินนะครับ เพื่อจะให้พ้นดิน กันผุพังนะครับ ถ้าเราเอา เสาลงมาลึกนะครับ ถ้าไม่ได้เทปูนนี่ผุเร็วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะเข้าใจนะครับผม นี่ก็มาเทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่สนับสนุน สมทบทุนสร้างบ้านให้กับพังขันเงินนะครับผม ตอนนี้ก็เราก็ เดี๋ยวจะ ไปถามว่า กี่คะแนนกันนะครับ ตอนนี้ก็เราจะไปดูบินกันนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ครับพ่อ
สามพันเจ็ด
จะคิวสอง สองคิวราคา สามพันเจ็ดร้อยคะแนนนะครับผม ตอนนี้ก็ ค่าปูนซีแพค เทตีนเสานะครับหรือว่าเทลีนนะครับ ในราคา สามพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับ นี่ครับ แต่ยังเหลืออีกเสาอีกนะครับใส่เทแบบอีกเราจะได้สั่งอีกทีนึงนะครับเราจะได้สั่งอีกทีนึงนะครับ
นี่ยังเหลืออยู่ตัวเจ็ดเป็นสิบ มื้ออื่นมาอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้เราแค่เทตีนเสานะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเทเสาขึ้นนะครับผม
แล้วนางก็ขับรถหลายแก
ครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่คือบินนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะให้ดูบินนะครับผม
ตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม
นี่ครับ บินของเรานะครับ
ก็ วันนี้ก็จะมีไลฟ์ผลไม้ให้กับแม่พังขันเงินนะครับเพื่อจะสมทบทุนสร้างบ้านให้กับแม่เช่นเคยนะครับผม กับน้องๆได้นะครับผม
ตอนนี้ของเราก็ สวัสดีครับตอนนี้ บ้านของพังขันเงินก็ได้เท เทลีนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้ควานหลายก็จะพาเพื่อนๆแล้วก็จะพาทีมงาน จะพาช่างนะครับไปเอาแบบเสานะครับเพื่อจะมาหล่อเสาในวันพรุ่งนี้นะครับ จะไปเช่า แบบเสามาหล่อในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แค่เท ตีนเสาหรือว่าเทลีนนั่นเองพรุ่งนี้ก็ จะเทแบบเสาขึ้นนะครับก็ยังขาดเหลือนะครับ วันขาดเหลือ เสานะครับเสาเหล็กนะครับเสากลมด้านบนนะครับผม ก็ยังขาดเหลืออยู่ที่สี่ต้นนะครับผม ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับประสงค์อยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับผมอยากจะสั่งจองนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเหลืออยู่สี่เสาเท่านั้นนะครับผม เราจะก็เย็นนี้เราก็จะ ขายผลไม้ออนไลน์เช่นเดิมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเข้ามา ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้กับพังขันเงินให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพังขันเงินให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับที่ ช่วยสมทบทุน สร้างบ้านให้กับพังขันเงินด้วยดีตลอดมานะครับเดี๋ยวเรา รอดูคลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปนี้ควานหลายและก็ พังขันเงินบ้านพังขันเงินนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ